สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้ Kru New มา เสริมวิธีคิดในเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.11 DLTV ป.5 นะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับ เฉลย คณิตศาสตร์จาก DLTV ด้วยนะครับ ในแบบฝึกหัดที่ 1.11 นั้นนะครับ ยังเป็นเรื่องของการคูณเศษส่วนอยู่นะครับ คุณครูให้ความรู้กับพวกเราก่อนนะครับ การคูณเศษส่วนนั้นนะครับมีหลักการว่านะครับให้นำตัวเศษคูณตัวเศษ และตัวส่วนคูณตัวส่วนนะครับ และคุณครูเสริมนะครับในเรื่องของ สมบัติของการคูณนิดนึงนะครับ นักเรียนคงจะเคยได้ยินมาแล้วว่านะครับ การคูณ นั้นมีสมบัติการสลับที่นะครับ ในแบบฝึกหัดที่ 1.10 ที่ผ่านมานะครับ ก็นะครับจะมีจำนวนนับอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ เศษส่วนอยู่ด้านหลังใช่ไหม มาดูที่แบบฝึกที่ 1.11 นั้นนะครับ เขาจะเอา จำนวนนับไว้ด้านหลังนะครับ ซึ่งนะครับ คำตอบหรือวิธีการนั้นก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ ดังนั้นคุณครูเชื่อว่าพวกเราทำได้นะครับ มาเริ่มกันเลยข้อที่ 1 ครับ เศษ3ส่วน10คูณ7นะครับ มาดูกันครับ ก่อนอื่นนะฮะ ครูขอทบทวนนิดนึงนะครับ 7 ตัวนี้ครับเป็นจำนวนนับ มันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ก็คือเศษ7ส่วน1นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็เข้าหลักการคูณเศษส่วนนะครับ ให้นำตัวเศษคูณตัวเศษนะครับ ก็คือเอา3คูณ7และเอา10คูณ1นะครับที่เป็นตัวส่วนเหมือนกัน แต่ว่าถ้า ในส่วนของ10คูณ1นั้นอาจจะไม่จำเป็นนะฮะ สามารถข้ามได้เลยนะ มาดูกันครับ3 7นะครับ21เนาะ นักเรียนเอา21ตั้งครับหารด้วย10ครับได้2เศษ1เขียนเป็นจำนวนค่าได้คือ2เศษ1ส่วน10ครับ ไปดูข้อที่2ครับเศษ2ส่วน5คูณ14นะครับนักเรียนเอา2คูณ14ครับ ส่วนด้วย5ครับ ได้เศษ28ส่วนด้วย5ครับ ดังนั้นนะครับอยู่ในรูปของเศษเกินนะครับเราไปทำเป็นจำนวนคละนะครับเอา28ตั้งหารด้วย5ครับ5 5 25นะครับเอา28ลบ25เหลือ3ดังนั้นนะครับได้5เศษ3ส่วน5นั่นเองนะครับ ไปดูข้อที่3ครับเศษ5ส่วน6คูณ21ครับเอา5คูณ21ครับ ได้105นะครับส่วนด้วย6เนาะหลังจากนั้นครับ คุณครูสังเกตว่า105นะครับส่วนด้วย6นี้นะครับ105นี้ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำนะครับสามารถเอา3มาหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ เพื่อทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะครับเศษ35ส่วน2ครับคุณครูทำเป็นจำนวนคละนะครับเอา35ตั้งหารด้วย2นะครับ ได้17เศษ1นะครับดังนั้น17ไว้ด้านหน้านะครับ1นั้นไว้ด้านบน2ตัวส่วนไว้ด้านล่างตอบ เศษตอบ17เศษ1ส่วน2นั่นเองนะครับ ข้อที่ 4 ครับ เศษ8ส่วน18คูณ45ครับ วิธีการก็คือเอา8คูณ45ครับ ส่วนด้วย18ครับ ได้ เศษ360นะครับส่วน18นักเรียนครับข้อนี้นะฮะต้องมองให้ออกว่านะครับถ้าคุณครูทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับคุณครูจะเอา18นะฮะมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับมันจะลงตัวพอดีเลยฮะก็คือได้20นั่นเองนะครับ ไปดูข้อที่5ฮะ เศษ12ส่วน16คูณ10นะครับวิธีการก็เหมือนเดิมฮะ12คูณ10ได้เลยครับแล้วก็ส่วนด้วย16 12คูณ10ได้120นะครับส่วนด้วย16คุณครูทำเป็น เศษส่วนอย่างต่ำโดยการหารด้วย8ทั้งตัวเศษและตัวส่วนเนาะ ได้ เศษ15ส่วน2ครับ ซึ่งเป็นเศษเกินยังไม่ใช่จำนวนคละนะครับครูเปลี่ยนเป็นจำนวนคละโดยการเอา15ตั้งหารด้วย2ครับ2 7 14นะครับเศษ1นะครับดังนั้นได้7เศษ1ส่วน2ครับ นี่ฮะเรียบร้อย ไปดูข้อที่6ครับ10คูณเศษ3ส่วน4นะครับวิธีการก็เช่นเคยนะครับเอา10คูณ3ครับแล้วส่วนด้วย4ครับ10คูณ3นะครับได้30เนาะ ส่วนด้วย4ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำครูหารด้วย2ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ โอเคคุณครูได้เศษ15ส่วน2ต้องขออภัยครับตรงนี้อาจจะผิดพลาดนิดนึงนะครับความจริงต้องเป็นเลข4เนาะ นะครับเอา15ตั้งนะครับหารด้วย2นะครับ ได้7เศษ1นะครับเขียนเป็นจำนวนคละได้ก็คือ7เศษ1ส่วน2นั่นเอง โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการเสริมวิธีคิดนะครับในเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.11 นะครับหวังว่านักเรียนนั้นจะทำกันได้นะครับ ก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะครับสู้ๆนะผ่านพ้นช่วงนี้ไปด้วยกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อ ชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับเด็กๆ